31 กรกฎาคม ปี 2566 ครับพี่น้อง ครับ ฮู้แล้วมื้อนี้วันที่หยัง สวัสดี ปลายเดือนกรกฎาพี่น้อง มื้อนี้เฮาแต่งหัวร่องครับ ปลูกมันฝรั่งครับ ป๊าด ทะเลเกาหลีใต้พี่น้อง น้ำกำลังลงครับ เดี๋ยวสิย่างไปลง จะเข้าให้พี่น้องเบิ่งครับ น้ำกำลังลงครับ ป๊าด เบิ่งหั่น ปลาบอนตัวบักใหญ่พี่น้อง ป๊าด ปกติน้ำ คันมันขึ้นฮอดนี่พี่น้อง ขึ้นฮอดพี้ละ น้ำกำลังลงพี่น้อง พี่ สิให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งน้ำกำลังลง ป๊าด โขดหินบักงามๆ พี่น้อง พี่ ป๊าด พี่น้อง น้ำกำลังลง วิวกำลังงามครับพี่น้อง น้ำกำลังลงพี่น้อง ป๊าด ทางพุ้นสิเป็นเรือประมงเกาหลีครับ เขตนี้น่าจะเป็นประมงหอยครับ หอยแครงหอยคางนี่แหละพี่น้อง น้ำกำลังลงครับ น้ำกำลังลง วิวงามพี่น้อง วิวงาม ถ่ายวิวมาให้เบิ่ง โอ้ โอเคครับผม สวัสดีครับ